สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพิจิก คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะ ประจำวันที่ 1-15 กันยายนค่ะ เดี๋ยวไปเช็คพลังงานของคุณกันนะคะ ว่าตรงไหม ถ้าพลังงานนี้ตรงกับคุณนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้ แต่ถ้าพลังงานไม่ตรงฟังได้ไหม ฟังได้นะคะ ก็ฟังเป็นแนวทางค่ะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันนะคะ แม่หมอก็ขอเสนอนะคะ ผลิตภัณฑ์ช่องของแม่หมอนะ ก็จะเป็นในเรื่องของความหอมค่ะ กลิ่นกายหอม สามารถที่จะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะ แม่หมอทำกลิ่นดอกโมกออกมานะ แล้วก็จะมีนะคะ การะเวก มีจำปี แล้วก็จะมีทิวลิปค่ะ เป็นความหอมแบบธรรมชาติ มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ แล้วก็เน้นนะคะ เน้นคุณภาพมากๆ ใครที่สนใจนะ แม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ หอมมากค่ะ โมกนี่หอมสดชื่นนะคะ ผ่อนคลาย ส่วนการะเวกนี่หอมแบบสะอาดนะคะ หอมแบบดอกไม้เหมือนคุณอยู่ในสวนดอกไม้นะคะ เป็นร้อยๆไร่เลย ส่วนทิวลิปเนี่ย หอมหวานนะคะ หอมมีเสน่ห์เย้ายวนใจมากๆ ส่วนจำปีก็เหมือนที่คุณ ดมนะคะ ดอกจำปีแบบนั้นเลยนะคะ วันนี้ขอใช้พลังงานความหอมของทิวลิปนะคะ หอมแบบ หอมมาก นะคะ หอมเหมือนอยู่ใน อีกมิติหนึ่งแบบนางในวรรณคดีแบบนั้นเลยค่ะ ไปดูกันนะคะว่า ชาวพิจิกคะ energy ของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะในช่วงนี้ ได้ไพ่ The Hermit ค่ะ แล้วก็ Five of Cups นะคะ Five of Swords แล้วก็ King of Wands นะคะ Queen of Swords นะคะ พลังงานความรักเนี่ย คือถ้าพูดถึงความรักนะ มัน รู้สึกว่า energy ของคุณ ความรู้สึกของคุณเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าพูดถึงความรักแล้วแม่หมอเห็นเรื่องของความเงียบเหงาโดดเดี่ยวเดียวดาย มีรักก็เหมือนไม่มี โดดเดี่ยวเหมือนคุณถูกปล่อยถูกทิ้ง ให้คุณรู้สึกเหมือนไม่มีใครอะ โดดเดี่ยวเหงาแบบนั้นไหม ประมาณนั้นนะคะแม่หมอมองว่า Five of Cups เนี่ย ใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่กำลังรู้สึกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือกำลังรู้สึกทำใจที่จะ ยอมรับความจริงว่าความสัมพันธ์นี้ไม่เหมือนเดิม ทีนี้ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้ถ้าความรักของคุณเนี่ยยังดีอยู่นะคะ ยังรักกันหวานชื่นสวีทเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องกังวลกับคลิปนี้นะ เพราะว่านี่ไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ แต่เป็นพลังงานของคนที่กำลังทำใจกับความรักที่บางทีเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ กำลังจะพังทลายลงไป รู้สึกเหมือนจะต้องกลับไปอยู่ในโหมดของความโสดอะไรแบบนี้ค่ะนะ เป็นในเรื่องของปัญหาของคุณทั้งสองคนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการไม่ยอมกันนะคะอีโก้ด้วยกันทั้งคู่ อย่าเอาชนะ เสียศักดิ์ศรีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของเกียรติเรื่องของศักดิ์ศรีเป็นในเรื่องของคือแม่หมอรู้สึกว่า energy ของคุณทั้งสองคนเนี่ยต้องการในสิ่งเดียวกันคุณเชื่อไหม สิ่งเดียวกันที่คุณต้องการคืออะไรรู้ไหมคะ ถ้าคุณต้องการให้เขาคนนั้นเนี่ย รู้ใจคุณ เรื่องแบบนี้ต้องให้บอกด้วยเหรอทำไมไม่รู้ได้ด้วยตัวเองต้องการให้เขามางอนง้อคุณต้องการให้เขามาอกเอาใจคุณห่วงใยคุณหรือถามไถ่คุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณต้องการให้เขาได้รู้ว่าความรักเนี่ยจะต้องปฏิบัติยังไงการที่รักใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะจะต้องทำยังไงทำไมก็ดูเหมือนนิ่งเฉยดูเหมือนไม่พูดดูเหมือน นิ่งดูเหมือนอีโก้แท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อย่าลืมว่าไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงพลังงานของคุณว่าคุณก็ เป็นเช่นนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรรู้ไหมคะก็เหมือนกับที่คุณต้องการนั่นแหละคุณไม่รู้หรอว่า ความรักจะต้องปฏิบัติยังไงต้องให้บอกเหรอเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมไม่รู้ด้วยตัวเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้นะคะการพูดคุยกัน ถึงความต้องการหรือความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่นะคะการเปิดใจคุยกันนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของคำชี้แนะ จากไพ่ที่ได้เห็นพลังงานของทั้งสองคนที่แบบ ไม่ยอมกันจนทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนกับมันจะไปต่อไม่ได้ทั้งที่บางทีก็ไม่ได้มีบุคคลที่3เข้ามาในชีวิตด้วยซ้ำไปทำไมเป็นเช่นนั้นถูกไหมคะ พลังงานของคุณนะคะได้ไพ่ราชาไม้เท้า ตัวของคุณเองคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบ หน้าที่การงานก็มั่นคงคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครคือจริงๆเนี่ยการที่คุณมองเห็นคุณค่าในตัวของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะคะชาวพิจิกนะแต่ว่าบางทีเนี่ย มันเหมือนกับ energy ของคุณเนี่ยเป็นราชินีถือดาบด้วย เป็น energy ที่ แข็งแกร่งเป็น energy ที่แบบไม่ค่อยอ่อนโยนสักเท่าไหร่อะค่ะ เป็น energy ที่มีอีโก้แล้วก็มีความแบบเขาเรียกว่าเข้าข้างตัวเองว่าคุณเป็นคนที่แบบเฮ้ยมีคุณภาพนะฉันเป็นคนที่แบบไม่ใช่หาง่ายๆนะบนโลกใบนี้หรืออะไรใดก็แล้วแต่นะคะการที่มีคุณอยู่ในชีวิตการที่มีคุณน่ะนะคะ การที่ได้คุณเป็นคนรักเนี่ยถือว่าเขาโชคดีแล้วนะหรือใดๆก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าคือคุณดีอ่ะจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า คุณเองก็ต้องให้คุณค่ากับคนที่อยู่ในชีวิตของคุณด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นนะปัญหาที่เกิดขึ้นนะตรงนี้มันอาจจะเกิดจากตัวคุณด้วยก็ได้นะคะที่แบบคุณต้องการให้เขาแบบ เห็นคุณค่าในตัวคุณด้วยคุณต้องการให้เขาแบบอ่อนให้กับคุณ คุณต้องการควบคุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้ดั่งใจคุณ แล้วเขาก็แบบไม่ยอมคุณ แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด บางครั้งเนี่ย เช่นยิ่งเขาไม่สนใจคุณ คุณก็ยิ่งแบบอารมณ์ครุกรุ่น หรืออารมณ์เดือดดาล หรืออารมณ์แบบ ไม่สมหวังอะอารมณ์แบบโกรธนะคะ ยิ่งมันทำให้พลังงานเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คุณกับเขาเนี่ยแยกห่างออกจากกันทุกที แล้วคุณก็เลยรู้สึกเป็นแบบเนี้ยตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเหงา เหมือนมีความรักก็เหมือนไม่มีใครเข้าใจคุณ อันนี้ก็ต้องฝากให้พิจารณา อันนี้แม่หมออ่านจากพลังงานของคุณนะจาก5ดาบราชินีดาบแล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ ราชาถือไม้เท้าเนี่ย คุณก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยว่า คุณอ่อนโยนไหม คุณเห็นคุณค่าของเขาหรือเปล่า หรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ โอเคไหม ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการแล้ว ถ้าคุณไม่ได้รักแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ามันจะต้องจบ แล้วถ้าคุณไม่รู้สึกต้องเสียใจ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเนาะ ถ้าอย่างนั้นแม่หมอขอเช็ค energy ของคุณนิดนึงตรงที่ว่าคุณอะรู้สึกยังไงกับเขา คุณรักเขาไหม คุณยังรักเขาอยู่ไหมนะคะ energy ของ Page of Wands จริงๆคุณยังสนใจเขาอยู่เลยนะ ราชินีถือไม้เท้าเขาก็มีดีนี่นะคะ Queen of Coins คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาว่าแม่หมอรู้สึกว่าคุณเนี่ย เขาเองก็เป็นดั่งดวงใจของคุณเหมือนกันนะ คุณรักเขานะ เขาก็เป็นอะไรที่เป็นความสุขของคุณน่ะ เหมือนกับเป็นต้นรักหรือเป็นรักแรก หรือเป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นคนที่แบบอยู่ในชีวิตของกันและกันมานาน เหมือนกับเป็นแก้วตาดวงใจเลยแหละ คุณรักเขานะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบน่ารักมากๆสำหรับคุณ แต่ด้วยความที่คุณก็อีโก้เยอะนะ ชาวพิจิกคุณอะนะ คุณก็อีโก้เยอะเหมือนกัน ทั้งๆที่คุณก็รักเขาอะ ลองพิจารณาใหม่นะคะ ลองดูซิว่าตรงกับคุณหรือเปล่า แม่หมอขอเช็คความรู้สึกของเขาที่มีให้คุณก่อนนะ เป็นยังไงบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณ แต่แม่หมอเชื่อว่าคุณรักเขา แล้วคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ คุณก็อยากจะไปต่อนะคะ Eight of Swords นะคะ 8 ดาบ Ten of Cups แล้วก็ Justice นะคะ เขารักคุณนะ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวราศีตุลนะคะ หรือชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม หรืออาจจะเป็นธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีน ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณ เนี่ย Ten of Cups เนี่ย มันคือความรู้สึกแบบครอบครัว คนที่จะสร้างอนาคตด้วยกัน คนที่จะอยู่กันจนแก่จนเฒ่า จริงๆเนี่ยแม่หมอมองว่าเขาเองก็ยอมคุณมาสุดๆเหมือนกันนะ ยอมจนไม่รู้จะยอมยังไงแล้วอะ <laughs> คุณอาจจะลืมตัวไปหรือเปล่าคะว่าคุณกำลังกดขี่ ว่าคุณกำลังใช้อำนาจ ว่าคุณกำลังใช้อีโก้ คุณอยากจะให้เขาโอ๋ใจคุณมากจนเกินไปอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าพลังงานนี้สลับกันแม่หมอก็ต้องขออภัยด้วยนะ แต่แม่หมอเห็นชาวพิจิกเป็นเช่นนี้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขากำลังรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาอยู่ แต่ถ้าเป็นถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณที่สุดเลย คุณคือครอบครัว แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาถูกกดขี่เขาถูกกระทำเหมือนไม่ได้รับความยุติธรรมอ่ะเหมือนเขาเป็นคนที่ไม่อยู่ในสายตาของคุณเหมือนคุณไม่ให้เกียรติเหมือนคุณไม่ให้ค่าเขาอ่ะประมาณนั้น คุณก็เลยรู้สึกเงียบเหงาเขาก็เลยรู้สึกต้องถอยห่างออกจากคุณไงเพราะเขาไม่รู้เขาต้องทำยังไงแปดดาบเนี่ยคุณเข้าใจเขาหรือยังว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงกับคุณอะ ลดอีโก้ลงมาหน่อยก็ดีนะ <laughs> โอเคไหมคะไปดูกันว่า2สัปดาห์นี้แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ ถ้าพลังงานตรงเนี่ยเราเอาไปพิจารณาดูนะชาวพิจิกนะคะ7เหรียญค่ะ2ดาบ The Empress High Priestess แล้วก็อัศวินถือไม้ ใน2สัปดาห์นี้สิ่งที่แม่หมอเห็นก็คือการได้กลับมาคุยกันนะ มันเหมือนกับว่าทั้งคุณเองคุณก็ยังรักเขาและเขาก็ยังรักคุณนี่คือหัวใจที่ อยู่ใต้พื้นดินและนี่คือต้นรักของคุณและเขาที่มันเติบโตขึ้นมาที่พัฒนามาจนถึงจุดเนี้ยที่คุณทั้งสองคนเนี่ยมีความรักมีความปรารถนาดีลึกๆแล้วก็ยังมีความห่วงใยกันอยู่นะคะก็เป็นในเรื่องของการตัดสินใจที่คุณและเขาเนี่ยจะต้องคุยกันนะคะแม่หมอมองว่าทั้งคุณและเขาเองเนี่ยต้องการความสมดุลนะ ไพ่ The Empress กับไพ่ The High Priestess เนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นพลังงานของคำว่า มันเป็นพลังงานของคำว่าไม่เท่าเทียมอะ เหมือนที่แม่หมอได้พูดมานั่นแหละว่าใครคนหนึ่งเนี่ยกำลังมองว่าตัวเองเนี่ยแบบสำคัญ แล้วให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นรองเธอเป็นผู้ตามนะฉันคือผู้นำเธอต้องเอาใจใส่ฉันเธอจะต้องดูแลฉันเธอจะต้องเข้าใจฉัน อันนี้ความต้องการตรงนี้แม่หมอมองว่า อาจจะต้องนำไปพิจารณาแม่หมอมองว่าความสำคัญนะมันเท่าเทียมกันนะ ถ้าคุณไม่มีเขาอยู่ในชีวิตคุณอาจจะไม่มีความสุขหรือคุณอาจจะไม่มีพลังที่จะใช้ชีวิตหรือในการทำงานหรือประสบความสำเร็จในการทำงานของคุณก็ได้ในแต่ละวันของคุณก็ได้ ตัวเขาเองแม่หมอก็มองว่า เขาก็รู้สึกเหมือนเขาแบบไม่มีค่า ในสายตาของคุณแต่พลังงานนี้สามารถสลับกันได้นะอาจจะเป็นพลังงานของคุณที่รู้สึกแบบนั้นก็ได้แต่แม่หมอขออ่านไปตามไพ่ก่อนก็แล้วกันนะคะนะสำหรับชาวสองก็ลองดูก็แล้วกันว่าคุณเป็นฝ่ายไหน มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละที่รู้สึกแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่า ตัวเขาเองอ่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองอะถูกด้อยค่า เนาะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการปรับจูนอาจจะต้องมีพลังของความคิดที่ต้อง balance ที่สุดเพราะไม่เช่นนั้นนะคะเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาเองเนี่ยอาจจะรู้สึกน้อยใจอาจจะรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรถ้าเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์สำคัญกับคุณถึงขนาดนั้นนะคะถ้าคุณยังด้อยค่าเขาอยู่เนี่ยเขาอาจจะ ยิ่งเดิน ออกไปนะคะ ยิ่งห่างออกไปจากความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะปล่อยให้คุณแบบใช่ถ้าคุณแบบว่า มีดีไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้อะไรแบบนี้ค่ะเพราะคุณอีโก้เยอะเนาะไม่มีเขาก็อยู่ได้เขาอาจจะตัดสินใจที่จะเดินออกไปจากชีวิตของคุณก็ได้แต่หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงการเลิกรานะแต่แบบว่าลองปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวลองปล่อยให้คุณใช้ชีวิตลองไม่มีเขาดูอะแล้วคุณจะรู้สึกยังไงคุณจะอยู่ได้ไหมคุณจะ เป็นยังไงบ้างเขาอาจจะให้บทเรียนอะไรบางอย่างกับคุณนะถ้าคุณไม่ ให้ความยุติธรรมหรือให้ความเท่าเทียมหรือความเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่หมอพูดไปทั้งหมดถ้าพลังงานนี้ตรงกับคุณมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องพิจารณามากๆเลยนะคะชาวพิจิกอ่ะไปดูกันนะคะว่า ถ้ามันมีการปรับปรุงอ่ะมีการปรับปรุงนะมีการแก้ไข แนวโน้มระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะแนวโน้มนะคะ ได้ไพ่ The Emperor นะคะแล้วก็ได้ไพ่ Six of Cups แล้วก็ได้ไพ่ Four of Wands ดีมากเลยใช่ไหมดีมากเลยคือหนึ่งเลยเนี่ยความเข้าอกเข้าใจความเท่าเทียมเนี่ยมันเกิดขึ้นการเป็นกำลังใจให้กันและกันคุณและเขานะคะมันเขาเรียกว่ามันมีพื้นฐานเนี่ยมันมีพื้นฐานของความรักที่มั่นคงอยู่ตรงนี้แล้วคุณทั้งสองคนเนี่ยก็แบบเหมือนกับมีอะไรที่ เติบโตมาด้วยกันอะพัฒนาความสัมพันธ์หรือความรักความเอาใจใส่มันฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณอยู่แล้ว มันไม่ได้ยากเลยที่คุณทั้งสองคนเนี่ยจะกลับมาเนี่ย Six of Cups เนี่ยกลับมาคุยกันเปิดใจ กลับมารักกันกลับมาแบบอาจจะแบบซาบซึ้งใจในกันและกันที่แบบว่าได้มีการเปิดใจคุยกันอะ ถ้าปรับนะคะถ้าปรับ energy ลงนะมันจะมีการเริ่มต้นใหม่นะ Four of Wands เนี่ยหมายถึง การได้เริ่มต้นใหม่การได้เข้าใจการได้กลับมารักกันเข้าอกเข้าใจกันไปต่อกันได้อย่างสวยงาม ก็ควรที่จะมีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ energy ที่อ่อนโยนอ่อนหวานให้ความสำคัญกันและกันเท่าเทียมกัน มันไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีใครคนหนึ่งสำคัญไปกว่าใครคนหนึ่งนะคะต่อให้ คุณเองเนี่ยจะมีหน้าที่การงานที่ดีกว่า แต่เขาเนี่ยเข้ามาเติมเต็มเข้ามาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างมาเติมมาเป็นพลังใจให้เนี่ย การให้เกียรตินะคะการให้เกียรติ การให้คุณค่า ให้ความสมดุลให้ความยุติธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวพิจิกใน energy นี้นะคะก็ถือว่า ถ้าปรับเปลี่ยนได้ปรับปรุงได้ คุณจะไม่เงียบเหงาต่อไปแล้วความรักเนี่ยมันจะไม่ใช่5ถ้วยนะมันจะไม่ได้เหมือนกับ ล้มเหลว มันกลับมาฟื้นฟูแล้วก็ไปต่อได้อย่างสวยงามเพราะคุณและเขามีพื้นฐานของความรักที่มั่นคงอยู่ในใจค่ะโอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะแม่หมอก็แปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้ว ใครที่สนใจน้ำหอมมหาเสน่ห์ของแม่หมอนะคะกลิ่นดอกไม้ของเรานะคะหอมหอมค่ะหอมจริงๆนะคุณจะกลายเป็นคนที่ตัวหอมมีเสน่ห์นะคะใจเย็นอ่อนโยนอ่อนหวานลงก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการะเวกโมกหรือว่าจำปีทิวลิปค่ะ 50 ml นะคะเพียง 599 บาทเท่านั้นทักทายไปที่แอดมินนะคะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ